Good job.
แม่ว่าเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย
ไปรายงานมันพี่
Go, go, go!
ให้เดี๋ยวผมไป
ผมรายงานว่าผมรายงานมันแล้วผมรายงานมันแล้ว
พี่
Be patient.
พี่อย่ามี นั่นเมนูแล้ว
เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง B PlayToys นะครับ กับเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ โควิด ก็เยอะด้วยนะครับ มี
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไปจองวัคซีนไปฉีดวัคซีนอะไรก็เลยยุ่งๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับ แต่ว่า Free Fire ก็เล่นนะครับ แต่ว่า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่ได้ทำคลิปมาลงเลยนะครับ กิจกรรมบางกิจกรรมก็อัดไว้นะครับ แต่ถ้ามีเวลาจะทยอยตัดมาลงแล้วกันนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับโปรนะครับ ไปเล่น สุ่มทีมนะครับสร้างห้องแล้วก็สุ่มทีมมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะใช้โปรครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็สร้างห้องแบบเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบจริงจังนะครับ แต่ว่าก็ยังมี
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
คนใช้โปรนะครับ ช่วงต้นเกมไม่ได้อัดไว้นะครับ ก็เป็นอัดช่วงท้ายเกมนะครับ ไปชมเกมกันเลยว่าโปรหรือไม่โปรนะครับ
โปโง่เหี้ยโปโง่ เฮ้ย ว่าแล้วแต่เกมแรกแล้วแม่ง แต่งชุดโคตรเหี้ยเลยยิงรัวๆเลย
ไปแล้วอยู่ที่บ้านพี่อยู่ที่บ้านเลยมันเล่นสไนด์แล้ว
เล่นแล้วมันเล่นแล้วเฮ้ย ลืมซื้อ
สองเลย
ชุบได้เพื่อนชุบได้เพื่อนชุบได้ โอ้มันเล่นยากจังวะ
น็อกหนึ่งนะน็อกหนึ่งชาร์จเลยชาร์จเลย
โปได้แล้วโกโง่โกโง่โกโง่
Good job. Good job.
แม่ว่าเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย
ไปรายงานมันพี่
Go, go, go!
ให้ดิไป
ผมรายงานว่าผมรายงานมันแล้วผมรายงานมันแล้ว
พี่
Be patient.
พี่อย่ามี นั่นไงโดนแล้ว เออก่อนละ วิ่ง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  ดูเรือไว้ก่อน
ผมหน่อยครับผมหน่อยครับ
มันไม่มีรองเท้ามันไม่มีรองเท้า สวย สวยสวยสวย
First blood.
เฮ้ย จะโปจะโป
Double kill.
ตาย โอ้ตายรายงานเลย โอ้โห20 คิว
ทีมผมก็ชนะนะครับ ไม่แน่ใจว่าโปรมันแกล้งหรืออะไรครับ เห็นไหม20 คิวเลยนะครับ น่าจะเล่นโปรนะครับเพื่อนๆ เสียดายไม่ได้อัดช่วงต้นเกมไว้ไง มันมีเฉพาะท้ายเกมนะครับ ก็คือว่าสเต็ปเขาจะยิงล็อกหัวตลอดเลยนะครับสำหรับโปรคนนี้นะครับ ยังไงก็ ฝาก GM ช่วยดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ครับเบอร์3อันนี้นะ อ่านว่าอะไรศาสดากลนะ น่าจะใช้โปรนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับแต่ว่าเพื่อนๆในทีมที่ไปเล่นเขาก็กดรายงาน report กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่น่าจะเป็น ID ที่สร้างมาเพื่อเล่นโปรโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าดูจากแรงแล้วเป็น ID ไก่นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนกิจกรรม Free Fire อื่นๆเดี๋ยวจะทยอยมาอัปเดต
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อัดคลิป มารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมเข้าที่เหลือเกินนะครับเติมเพชรไม่ไหวเลยนะครับแต่ว่า จะพยายามรีวิวให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับยังไงก็
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่อง B PlayToys นั้นนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook นิดนึงนะครับ B PlayToys นะครับหรือว่า BPlayToys Gaming กันได้นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับฝากไปกดติดตามกดถูกใจเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มีกิจกรรมแจกบัตร GARENA นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แจกกันทุกคลิปที่ลงวันเสาร์เลยนะครับยังไงก็มาเล่นร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกับช่อง B PlayToys กันได้นะครับโควิดยังระบาดอยู่นะครับยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน